สวัสดีครับ วันนี้เป็นการประชุมสภากรุงเทพมหานคร สมัยประชุมวิสามัญสมัยที่สาม ครั้งที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิญท่านเลขานุการสภากรุงเทพมหานครรายงานจำนวนสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมครับ
เรียนท่านประธานสภากรุงเทพมหานครค่ะ ขณะนี้มีสมาชิกสภาลงชื่อเข้าประชุมแล้วจำนวน ยี่สิบแปด ท่านค่ะ
ครับจำนวนสมาชิกเข้าร่วมประชุมทั้งหมด ยี่สิบแปด ท่านนะครับ ครบองค์ประชุมครับ ขออนุญาตเปิดประชุมครับ ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องที่ประธานแจ้งต่อที่ประชุมทราบ เรื่องแรกตามที่ท่านนภาพล จีรกุลได้เสนอยติขอให้สภากรุงเทพมหานคร ทบทวนมติที่ประชุมสภากรุงเทพมหานคร กรณีการกำหนดกำหนดระยะเวลาการแปรยติร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี งบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พศจุดจุดจุดซึ่งผมพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน จึงได้เรียนเรียกท่านสมาชิกทุกๆท่านประชุมสภากรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับ เรื่องที่สองในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านจักรพันธ์ผิวงามและท่านรองปลัดสุภกิจนะครับ ได้มีหนังสือขอลาประชุมสภาในวันนี้เนื่องจากติดภารกิจครับ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่สองรับรองรายงานการประชุมสภากรุงเทพมหานครไม่มีครับ ระเบียบวาระที่สามกระทู้ถาม ไม่มีครับ ระเบียบวาระที่สี่เรื่องที่คณะกรรมการพิจารณาแล้วเสร็จไม่มีครับ ระเบียบวาระที่ห้าเรื่องที่ค้างพิจารณาไม่มีครับ ระเบียบวาระที่หกเรื่องที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเสนอไม่มีครับ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่เจ็ดเรื่องเสนอใหม่ญัตติของท่านนภาพล จีรกุลเรื่องขอให้กรุงเทพมหานครทบทวนมติที่ประชุมสภากรุงเทพมหานครกรณีการกำหนดระยะเวลาการแปรญัตติร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พศจุดๆเชิญท่านนภาพล จีรกุลครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมนายนภาพล เจรกุลสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตบางกอกน้อยท่านประธานครับ ที่ผมยื่น ญัตติขอให้กรุงเทพสภากรุงเทพมหานครทบทวน การระยะกำหนดระยะเวลาการแปรญัตติร่างข้อบัญญัติงบประมาณประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพิ่มเติมนะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในการประชุม สภากรุงเทพมหานครสมัยวิสามัญสมัยที่สามครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมได้มีมติ แต่คำถามที่ประชุมได้มีมติ ให้ตั้งคณะกรรมการวิสามัญ มาพิจารณาร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พศจุดจุด เนื่องจากว่า บัดนี้คณะกรรมการวิสามัญได้ พิจารณาร่างข้อบัญญัติดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเนื่องจากสภากรุงเทพมหานครนี้ได้กำหนด ในการแปรญัตติ สิบวัน ฉะนั้นแล้ว เมื่อ วิสามัญพิจารณาเรียบร้อยในวันนี้แล้วหากว่า ยังใช้ การแปรญัตติสิบวันเหมือนเดิมจะทำให้เกิดความล่าช้า ทำให้กรุงเทพมหานครเกิดความเสียหายได้เพราะว่าต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกวัน ฉะนั้นแล้ววันนี้ ผมในฐานะประธานคณะกรรมการวิสามัญ จึงขอ ยื่นญัตติ ขอให้ สภากรุงเทพมหานครทบทวน ระยะเวลาในการแปรญัตติ สิบวัน ให้เหลือการแปรญัตติเพียงห้าวันทำการนับแต่วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนพศ
ขออนุญาตห้าวันหรือว่าห้าวันทำการนะขออนุญาตครับ
ห้าวันไม่ทำการนะ ห้าวันไม่ทำการนะ นะขอปรับนะขอทบทวนเป็นเหลือห้าวันการแปรญัตติห้าวันไม่ทำการนับแต่วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ขอบคุณครับ
ขอผู้รับรอง ญัตติของท่านนภาพลด้วยครับ ครับผู้รับรองครบนะครับ มีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายหรือซักถามในประเด็นนี้หรือไม่ครับ ไม่มีนะครับถือว่า ไม่มีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบกำหนดระยะเวลาการแปรญัตติร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพศจุดจุดจุดภายในห้าวัน ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่แปดครับ เรื่องอื่นๆ คณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องกำหนดบริเวณห้ามก่อสร้าง ดัดแปลงอาคารประเภทป้ายหรือสิ่งที่สร้างขึ้นสำหรับติดตั้งป้ายในพื้นที่บางส่วน ในท้องที่กรุงเทพมหานครพศจุดจุดจุดขอขยายเวลาการพิจารณาเชิญท่านประธานคณะกรรมการวิสามัญครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมนายนภาพล เจรกุลสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เขตบางกอกน้อยในฐานะประธานกรรมการวิสามัญ ร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่อง กำหนดบริเวณห้ามสร้างห้ามก่อสร้างดัดแปลงอาคารประเภทป้ายหรือสิ่งที่สร้างขึ้นสำหรับติดหรือตั้งป้าย ในพื้นที่บางส่วน ในท้องที่กรุงเทพมหานครพศจุดๆขอขยายเวลาในการพิจารณา ของคณะกรรมการวิสามัญ ด้วยในคราวประชุมสภากรุงเทพมหานครสมัยประชุมสามัญสมัยที่สี่ครั้งที่สี่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ประชุมได้มีมติตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องกำหนดบริเวณห้ามก่อสร้างดัดแปลงอาคารประเภทป้าย หรือสิ่งที่สร้างขึ้นสำหรับติด หรือตั้งป้ายในพื้นที่บางส่วนในท้องที่กรุงเทพมหานครพศจุดๆโดยกำหนดให้พิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน ซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการวิสามัญ ขอเรียนว่าร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครข้างต้น อยู่ในระหว่าง การรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นเพื่อให้การพิจารณาข้อบัญญัติร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครดังกล่าวเป็นไปด้วยความละเอียดรอบคอบ และเพื่อเป็นประโยชน์กับกรุงเทพมหานครจึงจำเป็นต้องขอขยายเวลาในการดำเนินการออกไปอีก หกสิบ วัน นับแต่วันครบกำหนด โดยจะครบกำหนดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาตามข้อบังคับการประชุมที่ หนึ่งร้อยห้า แห่งข้อบังคับการประชุมสภากรุงเทพมหานครขอบคุณครับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ขอบคุณครับผู้รับรองครบครับที่ประชุมมีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ครับ ไม่มีนะครับถือว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ขยายเวลาการศึกษาออกไปอีกหกสิบวัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่คณะกรรมการวิสามัญได้นำเสนอนะครับ สำหรับวันนี้หมดระเบียบวาระการประชุมแล้วครับขออนุญาตปิดการประชุมครับขอบคุณทุกท่านครับ